สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาจ้ะมามื้อนี้มากินข้าวเปียกน้ำยายจ้ะ สีสดใส ข้าวเปียกหางหมูจ้ะมื้อนี้ ข้าวเปียกหางหมูกับคากิจ้ะ นี่จ้ะ สีแดงสดใส มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันจ้ะ ต้มฮ้อนๆ ยายติ๋วต้มเอาจ้ะ ต้ม แต่ก็ข้าวเปียกเส้นแห้งคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีถั่วงอกใส่นำจ้ะ <laughs> ถั่วงอกเหลือจากผัดไทยจ้ะ อึ๊บ นี่นะคะ มาค่ะมา มาซอยกัน มาซอยกัน ยายติ๋วต้มครึ่งห่อนะคะ ยายติ๋วมักแขนๆแบบข้าวเปียกโบราณเด้อค่ะเด้อ ซิมก่อน จางนิดนึงจ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะเด้อ อันเพิ่นย้ายไปหาซ่าก็อย่าฟ้าวหนียายเด้อ ภาษาอังกฤษยายคอยได้สะกดเอาเทื่อละหน่อยๆได้แง่งเมืองเทื่อละโตจ้ะ ปานแง่งนางสาวไทยพุ่นละ ยายจบป สี่เนาะ ยายพิมพ์บ่เป็นว่าแท้ โอ้ย ซ่องอัน ไอ้ซ่องอันมามีน่ะ ภาษาอังกฤษเพิ่นแฮ่งหลาย <laughs> แต่ว่าซ่องจริงเพิ่นเป็นเป็นเพื่อนกับแม่ติ๋วแหละ แต่ซ่องดันสิเอาซ่องดันเข้าไปหาเลาอยู่ สิคอยพิมพ์เอาจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่แวะเวียนเข้ามาหากันเนาะค่ะเนาะ แซ่บจ้ะ เค้กวันเกิดหลานเหลือหน่อยนึงจ้ะ ไว้เป็นของหวาน <laughs> อืม เริ่มกินขนมก่อนอาหาร ดี มาค่ะมา ถั่วงอกกรอบๆ แซ่บจ้ะ ใส่หอยทอด ใส่หอมทอดหลายๆ หอมดีอ่ะ หอน กินความหอนฟ้อนความเมา เส้นยายก็หักให้มันสั้น อืม แซ่บมันฮ้อน <laughs> จ้ะ ขาหมูมันเหลือหน่อยก็เลยเอา นั่น ซื้อหางหมูมาใส่น้ำแม่อยากแหนหางหมูมาทำ เมื่อเช้าต้ม ใส่หมูยอน้ำ ยายจะน่าจืดอยู่นี่ไปจนกว่าครบร้อยวันของยายเฒ่าเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าปล่อยให้ซุมลูกแต่งแล้วก็ต้องมีคนหนึ่ง ที่ อันนั้นให้ยายเฒ่าที่เฮาบ่แต่งบ่หยังจ้ะ เป็นแบบเปิงบ้านเฮาเด้อ เปิงโบราณเฮา ให้ซุมลูกคนแต่ง แม่ขอเป็นหน้าสดตัดแต่ผม ครบเดือนแล้วได้ตัดผม ฮ้อนหลาย แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ส่วนยายหักออก คำเปรมๆ <laughs> ภาษาหนองคายว่าละคำเปรมๆ มาเด้อพี่น้องเมืองนอกเมืองนา มากินข้าวเปียกน้ำยาย ข้าวเปียกอีสาน หรือก๋วยจั๊บยวน จ้ะ บ่เผ็ด แดงจึ่งขึงเลย <laughs> น้ำก็ กินน้ำไปน้ำเผ็ดไปน้ำ คุยกับพี่น้องไปน้ำ จะมันหลายอันหลายอย่างเนาะยายติ๋วนี่ <laughs> ผู้เฒ่า <laughs> บัดนี้บ่แม่นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะผู้เฒ่าเฝ้าคอม <laughs> ก็มีมูลเนาะค่ะเนาะ เผ็ด แซ่บ โอ้ยกินให้เบิดค่อยปิด มันยาวโพดจ้ะ เดี๋ยวติวขอจบคลิปนะคะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะบ๊ายบายนะคะ ไม่เจ็บไม่จนพ้นภัยวิกฤตด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปังๆค่ะ ยายติ๋วก็กินต่ออยู่เด้อ